กับทางสังกัด
อ๋อหมดไม่ได้หมดครับผมก็เพิ่งต่อกันไปเองครับ
อืม
ต่อไปกี่ปีคะโอ้
ต่อไปห้าปีครับ
อืมหลายคนจับตามองเพราะว่าเราเหมือนไปออกรายการรายการหนึ่งของช่องอื่นอะไรอย่าง
อืม ของอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อครับก็จริงๆแล้วมันเอ่อก็เป็นการโปรโมตอะครับเป็นการโปรโมตเอ่อหนังแล้วก็ละครด้วยครับแต่ว่าจริงๆแล้วเอ่อเป็นมันมันค่อนข้างในส่วนของหนังมันเลื่อนออกไปอะครับก็เลยเราก็เลยเอ่อ
เงี้ย
ก็คือแต่ก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่ายังไงผมก็สังกัดช่องสามอยู่แล้วครับ
จริงๆมันเป็นปัญหา
อย่างตอนที่รายการมา
ไม่มีครับไม่ได้มีปัญหาอะไรครับก็คือมันเป็นเรื่องของ timing ครับที่อาจจะผิดพลาดครับแต่ว่าส่วนตัวโอ้เองก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรครับก็ยังไงโอ้ก็อยู่ช่องสามอยู่แล้วครับ
ตอนที่รายการมาติดต่อได้มีการขอทางสังกัดก่อนปะ
ก็มีครับทางผู้จัดการโอก็ดูแลให้ครับก็มีทางคุยกับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
พอเรา
พอ พอ teaser หรืออะไรต่าง ๆ มันออกมาแล้ว
ไป
ครับ
ทางช่องเขาพูดถึงเรื่องนี้บ้างไหม
คือเขาก็มีได้คุยกันกับทางผู้จัดการครับก็ก็เรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรครับ
เออ จริง ๆ เรากลัวมันมีผลกระทบไหมคะ เพราะว่าจริง ๆ เราก็เป็นพระเอกเบอร์ต้น ๆ ของช่องเหมือนกัน
ก็ก็ผมผมก็จริงๆแล้วเราก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับเพราะว่าทางผู้ใหญ่เขาก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ผู้ใหญ่มีแบบคุยกับเราอะไรอย่างงี้ไหมคะไป
ไม่มีครับเขาก็จะคุยกับทางผู้จัดการครับ
มันผิดพลาดยังไงอะคะพี่เหมือนเรามีการผิดพลาดสื่อสารผิดพลาดหรือ
มันมันมันอาจจะไม่ได้สื่อสารผิดพลาดหรอกครับมันเป็นช่วงเวลาที่ผิดพลาดอาจจะเป็นการโปรโมตสักตัวหนึ่งแต่ว่ามันไม่ทันนะครับมันก็เลยต้องออกมาก่อน
อันนี้เป็นหนังเล่นกับใหม่หรือว่ายังไงอะคะ
ใช่ครับมันก็เป็นมันมันเป็นช่วงของการโปรโมตอะครับแต่ว่ามันมันไม่ทันอะครับโอ้ก็เลยต้องเอ่อมันก็เลยต้องออกมาตามช่วงเวลาที่เขาต้องปล่อยอะไรเงี้ย
หนังมันเลื่อนไปนานไหมคะ
ใช่ครับมันเลื่อนออกไป
เลื่อนไปถึงนานไหมคะ
นานครับ
ก็เลยต้องปรับเปลี่ยนรายการด้วยป่ะคะ
อืม เปล่าครับมันมันมันเป็นมันเป็นรูปแบบเวลาถ้าโอ้ไปเอ่อโปรโมตที่อื่นโอ้ก็ไปได้ครับแต่ว่าหมายถึงว่าอันเนี้ยมันมันมันค่อนข้างที่จะแบบช่วงเวลามันผิดอะครับก็เลยก็เลยออกมาเป็นแบบเหมือนเฮ้ยไม่มีอะไรทำไมถึงไปออกอะไรเงี้ย
มีคนถามถึงเยอะไหมกับ กับการที่เราไปออก
ไม่เยอะครับ
อืม
อืม
สบาย สบายใจไหมคะ
สบายใจ
พอ พอได้ตอบ พอได้เคลียร์ อะไรอย่างเงี้ย
ก็สบายใจครับแต่ว่าส่วนตัวผมเองใครก็รู้อยู่แล้วครับว่าโอ้สังกัดช่องสามอะไรเงี้ยก็มันอาจจะเป็นรายการเล็กๆน้อยๆที่โอ้อาจมีโอกาสอาจจะไปออกอะไรเงี้ย
จะมีโอกาสต่อไปไหมครับหรือว่าไม่ได้แล้ว
เอ่อต้องต้องดูทางผู้ใหญ่เขาดูให้ครับ
อืม
แล้วอย่างที่
หลังจากนี้ถือว่าเป็นบทเรียนไหมคะ กับการไปรับงานต่างช่อง หรืออะไร
คืออย่างที่โอ้บอกครับทางทางผู้ใหญ่เขาคุยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับโอ้เองก็ทำตามหน้าที่ทำตามงานที่เข้ามา ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ